อาจารย์เหมือนง่วง
ช่องเดียวช่องเดียว รีบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนดูแลไปรับผิดชอบกันไป ครับ
อืม
ผม มาถามผมคงตอบให้ไม่ได้ตรงนี้
อาจารย์ให้อาจารย์ประเมินจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้รัฐบาลเนี่ยเปรียบเสมือนอยู่ในสถานภาพยังไงคะ เสถียรภาพเป็นยังไง
ไม่ทราบอะ ก็เป็นรัฐบาล
คือความมั่นคงอะค่ะทางด้านเสถียร
ก็ ไม่นานมันก็จะหมดสมัยประชุมอยู่แล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นก็ คงจะมีเวลาในการที่จะบริหารจัดการแต่ว่าจะจัดการยังไงผมไม่รู้นะอันนี้
อืม
อยู่ที่ท่านนายกและหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย
ค่ะ
จะช่วยกัน คิดว่า ต้องยอมรับว่าปัญหามันเกิดแล้วเมื่อเกิดแล้วจะให้ทำยังไงกันต่อ
ทีนี้ ทีนี้ถามนิดในเรื่องของกฎหมายลูกถ้าสมมุติว่ามันไปไม่ได้จริงๆนายกตัดสินใจยุบสภาในเวลานี้เนี่ยมันสามารถทำได้ใช่ไหมคะ แล้วกฎหมายลูกตรงนั้นมันจะตกไปเลยหรือว่ามันจะต้องยังไงต่อ
มันจะค้างอยู่
มันก็ค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะหรือจะเรียกว่าตกไปมันก็ได้
อืม แต่เรื่องการยุบสภา
เพราะว่า เมื่อยุบสภาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะประชุมได้แล้วกฎหมายนี้มันต้องเข้าสภาทั้งสองไม่มีสภาทั้งสองแล้วนี่มันเหลืออยู่หนึ่งสภาแล้ววุฒิสภาก็ประชุมเองโดยลำพังก็ไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยค้างอยู่ก็เท่ากับไม่มีกฎหมายลูก
อืม
แล้วก็เมื่อยุบสภาแล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งภายใน45วันถึง60วัน
ค่ะ
ก็จะเลือกกันยังไงผมยังนึกไม่ออก
อืม
ผมได้เคยตอบมาหลายเดือนแล้วว่าถ้าเกิด
ก็ต้อง เนี่ย
มีเหตุยุบสภาขึ้นแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงกัน
อืมอืม
มันเอาร่างนั้นมาทำเป็นพรกได้ไหมฮะรัฐบาลรักษาการสามารถทำได้ไหม
ก็มีผู้เสนอแนะอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่เห็นด้วย และคิดว่าไม่ใช่วิธีที่ฉลาด
ค่ะ
เพราะว่าการออกเป็นพระราชกำหนดก็คือการที่รัฐบาลกำหนดฝ่ายเดียว
อืม
แล้วเท่ากับกติกานี้รัฐบาลเป็นคนกำหนด
อืม
ที่จริงรัฐบาลก็ไม่ได้กำหนดนะกกต.เขาเป็นคนกำหนดนะแต่ว่าก็ถือว่ารัฐบาลเป็นคนกำหนด
ทางออกมัน ทางออกมันจะเป็นยังไงฮะถ้ากรณีแบบนั้นเกิดขึ้น
ใช้กฎหมายเดิม
ไม่ได้ใช้กฎหมายเดิมไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญแก้ไขและผ่าน
เพราะมันผ่านไปแล้วอืม
ครับ
ไปแล้วประกาศใช้ไปแล้ว
อ่า
ก็ต้องจัดการเลือกตั้งกันไป
ค่ะ
จนได้ก็ต้องจัดเลือกตั้งอยู่ดีแหละ
แล้วมันใช้ช่องไหน
แล้ว แต่จัดยังไงผมนึกไม่ออกจริงๆและเคยถามทางกกต.แล้วกกต.เขาบอกว่า
ทีนี้ อ่า
ก็คิดไม่ออก
อืมทีนี้ตอนนี้
แสดงว่าไม่ยุบดีที่สุดใช่ไหมครับ
คือ
คือยังไงก็ต้องให้กฎหมายลูกมันออกมาซะก่อนจะได้มี กลไกมีเครื่องมือในการใช้
กฎหมายลูกนี่ถ้าใช้ระยะเวลาที่สั้นที่สุดอาจารย์คิดว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะ
โอ้มันก็ยาวอยู่ดีครับเพราะว่า ถ้าหากว่าจริงๆจริงๆแล้วมันอาจจะเร็วได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าเร็วแล้วก็เกิดมีการไปแก้อะไรขึ้นมาแล้ว
อ่า
ต้องถามต่อไปว่ากกต.เขา พอใจตามนั้นไหม
อืม
ตามที่แก้
อืม
ถ้าหากกกต.ไม่พอใจก็กกต.มีสิทธิ์ที่จะส่งกลับไปให้สภาแก้ใหม่
อืม
มันก็ใช้เวลา แต่ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันราบรื่นและเป็นไปตามที่
อืม
จะ เป็นไปตามร่างนะฮะ ก็สักเดือนหนึ่งก็คงจะได้
อืม สมมุติอีก
แต่ว่า
อืม
ไปสมมติอย่างนั้นนี่ยากเพราะผมไม่คิดว่ามันจะสามารถราบรื่นได้เพราะสภาเขาก็ต้องไม่พอใจเขาก็อยากจะแก้อยู่ดีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
อืม อืมค่ะ
ทีนี้พอแก้แล้วก็ต้องกลับไปถามต่ออีกว่าแล้วกกต.พอใจไหม ถามว่าแล้วทำไมต้องไปแคร์กกต.รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้
อืม
ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาจากใครต้องกลับไปถามคนนั้น
อืม
แล้วเขาล็อกเวลาไว้เลย สภาต้อง เสร็จจากสภาสภาก็ต้องส่งไป
ทีนี้ ถ้าพูดกันถ้าพูดกันแบบ
เพราะผมถึงตอบแต่ต้นว่า
ให้
ตอบไม่ถูกสมมุติในสิ่งที่ยังมองไม่เห็นทาง
ก็โดยวิสัยแล้วถ้างั้นพูดกันได้ง่ายก็คือนายกไม่ควรยุบสภาก่อนที่กฎหมายลูกจะผ่านใช่ไหมคะ
ใช่ก็ คำตอบมันก็คืออย่างนั้น
อืมค่ะ
อาจารย์ครับขอ
อาจารย์คะถ้าหนทางหนึ่งคือการลาออกอะค่ะทำได้ไหม
ได้แล้ว ก็ได้ แล้วแก้ปัญหาอะไรได้ยังไง
ก็ต้องเลือกนายกใหม่
ก็เลือกนายกใหม่แล้วก็ถามว่าแล้วแก้ปัญหาอะไรได้
อืม
เพราะสภายังเป็นสภาเดิม
สภาก็ยังเป็นสภาเดิมเสียงมันก็ยังอยู่อย่างเดิมใครอยู่พรรคไหนก็ยังอยู่พรรคนั้นอย่างเดิม
อืม
จะย้ายพรรคยุบพรรคอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น
อาจารย์คะอย่างในเรื่องของการที่สสพลังประชารัฐเนี่ยที่เหมือนบอกว่าก็คือให้ขับตัวเองออกเพื่อไปตั้งพรรคใหม่ตรงเนี้ยในข้อกฎหมายของกกตนี่มันทำได้ไหมคะเพราะว่าในความผิดร้ายแรงมันก็ไม่มีความผิดอะไรชัดเจนที่ว่าขับเหมือนกับว่าขอให้ขับตัวเองเพราะปกติการขับมันต้องเป็น
ไอ้ขอนะก็ขอไปเถอะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอยู่ที่ว่าพรรคที่ถูกขอเนี่ยเจ้าของ พรรคเจ้าของสสเนี่ย เขาว่ายังไงถ้าเขาก็เห็นว่า โทษอย่างนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะ ทำอะไรนอกจากขับออก ก็เป็นมติ
คือกกตมีสิทธิ์ไม่เชื่อ ได้มาเกิดกรณีการขับออกมันเหมือนจะสร้างเรื่องให้ขับออก
มันไม่ได้มีเหตุให้ที่จะขับออกแต่ขับออกเพื่ออะไร
เหมือนเหตุผล ไม่
เหตุผลไม่จริงไง
บางอย่างเนี้ยค่ะเพื่อให้บรรลุเป้าหมายบางอย่างอย่างเงี้ย กกตจะเชื่อไหมคะแบบเนี้ยหรือว่าเขามีเหตุผลสงสัยคนไปร้องเงี้ย
ผมก็คิดว่า มันคงไม่ใช่กกต.มันต้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ เหมือนกับในอดีตที่เคยมีปัญหาขึ้นมา คือไปขับออกแล้วเขาก็ไปร้อง ก็ อะไรอะ งูเห่าไง จำได้ไหม ไปขับออกแล้วพอไปร้องศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญบอกไปขับเขาไม่ได้ อะไรทำนองนั้น
อืมอันนั้นมันค่ะ
แต่ถ้า
แต่กรณีเหมือนว่าเจ้าตัวเองเต็มใจให้ขับออกอยากให้ขับออกเพราะถ้าขับออกนี่สามารถสังกัดพรรคหาพรรคสังกัดใหม่ได้แต่ถ้าลาออกเนี้ยก็คือมันจะหลุดไปเลย
พ้นสภาพ
ตรงนี้ก็คือเจ้าตัวอยากให้ขับแล้วก็เหมือนกับในพรรคเองก็แบบทำตามเจ้าตัวตรงนี้ทำได้ไหมคะ
เจ้าเรา
ที่ต้องของพรรค
ไม่สนใจหรอกครับว่าเจ้าตัวว่ายังไงมันอยู่ที่พรรคนั่นน่ะว่ายังไง
อยู่ที่พรรค
แปลว่าเป็นเรื่องภายในของพรรคถ้าพรรคเห็นว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนั้นคนนอกก็ไปยุ่งอะไรไม่ได้
อ่า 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 ใช่
อาจารย์คะทีนี้ถามอีกนิดนึงว่าในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยวันนี้เนี่ยกลายเป็นเสียงข้าง เสียงมันลดลงไปแล้วเยอะอ่ะ
อืม
มันจะเป็นปัญหาอะไรตามมาไหมคะเพราะว่ามันต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลอีกหลายพรรคที่ มันอาจจะสั่นคลอนได้ยังไงรู้ไหมคะ
ไม่ทราบเป็นอันนี้เป็นเรื่องการเมืองผมตอบไม่ถูกแล้วผมบอก
โดยในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันเคยมีไหมคะอย่างนี้ที่รัฐบาลพรรคแกนนำตั้งรัฐบาลกลายเป็นเสียง หายไปขนาดเนี้ย
อาจจะเคยมีคล้ายๆแต่ไม่ถึงขนาดอย่างนี้แต่หายไปมันก็ยังเป็นเสียงข้างมากอยู่นะ หายไปมันก็ยังเป็นเสียงข้างมากอยู่
ค่ะ
เดิมพลังประชารัฐเขามีเท่าไหร่ล่ะ
120
120
แล้วก็พอหายไปมันก็ยังเป็นเสียงข้างมากอยู่โดยเฉพาะเมื่อ คำว่าข้างมากในที่นี้คือว่า ผสมกับพรรคร่วมรัฐบาล
ผสมกับพรรคร่วมค่ะ
ก็ เราอย่าไปคิดว่าพลังประชารัฐเป็นฝ่ายที่มีเสียงมากอะไรเลยต่อให้มีเสียงน้อย กิจสังคมสมัยก่อน18เสียงแต่จับมือรวมกันมันก็เป็นเสียงข้างมากก็เป็นรัฐบาลได้
ยกเว้นแต่พรรคใดพรรคหนึ่ง
แล้วก็ไม่เรียกว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยเพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
เป็นรัฐบาลแล้ว
อาจารย์คะ วันนี้กับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นดูหมิ่นเหม่กับเรื่องของสภาด้วย ถึงเวลาหรือยังคะที่จะตีความเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอะค่ะ
เราไปเอาสถานการณ์หนึ่งมาใช้กับเหตุการณ์หนึ่งก็คงไม่ได้เรื่องของนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเรื่อง ของนายกเป็นเรื่องของรัฐบาล แต่ว่าสภาจะเป็นยังไงเนี่ยเขาไม่ได้เอามาเป็นตัวแปรเป็นปัจจัยอะไร ตรงนี้นะครับ
อาจารย์เดี๋ยว
อย่าง
ยังถือว่ายัง
ถ้านายกลาออกหรืออะไรก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
อืม
นี่มันยังไม่มีเหตุอะไรอย่างนั้น
อาจารย์กฎหมายลูกที่อยู่ในมือของรัฐบาลตอนนี้ก็จะเดินไปตามปกติใช่ไหมคะที่จะ
ก็ได้ยินว่าเขาจะส่งมาแล้วก็จะเข้าครม.
เข้าวันอังคาร วันอังคารค่ะ
อาทิตย์หน้า
แล้วหลังจากเข้าครม.ใช้เวลากี่วันจะถึงสภา
ก็ส่งสภา ส่งได้เลย
ค่ะ
ส่งได้เลยครับ
ก็ยกมือ
นายกรัฐมนตรีได้มีการหารืออะไรไหมคะหลังจากเกิดสถานการณ์ทางการเมืองตรงนี้
ไม่มีไม่ได้หา ยังไม่ได้เจอกันมันเพิ่งเกิดเมื่อคืนไม่ใช่เหรอ
ทุกอย่างมันเกิดรวดเร็วมาก อืม
ก็รอสักพักหนึ่งแล้วก็ ข้อที่หนึ่งรอสักพักหนึ่งผมว่ายังไม่มีใครตอบอะไรได้ทั้งนั้นเพราะว่า ทุกคนกำลังอ่านเกมอยู่ อ่านกติกาอยู่
อืม
แล้วก็ หาทางออกอยู่
อืม
ข้อที่สองก็คือต้องถามคนที่เขามีอำนาจเกี่ยวข้องเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการ จัดตั้งรัฐบาล ผมคงตอบอะไรให้ไม่ถูกอ่ะ
อาจารย์แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนี่จำเป็นที่จะต้องเร่งในเรื่องของการตีความกฎหมายเรื่องการดำรงตำแหน่งไหมคะ
ก็ตอบไปเมื่อกี้ตอบคุณเองเนี่ยว่ามันเป็นโจทย์คนละข้อกัน
อาจารย์ วันนี้ถือว่ารัฐบาลอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงแล้วไหมคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ก่อนปีใหม่ว่าถ้าอะไรมันสุ่มเสี่ยงซักก็เอากันให้รู้แล้วรู้รอดไปกันตั้งแต่แรกๆประมาณนั้น
เหรอผมว่างั้นเหรอ ไม่รู้ลืมไปแล้ว
คือถือว่าสุ่มเสี่ยงแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ใช่
ใช่
อืม
ได้ป่ะหัว
ต้อง
ใช่เตรียม
ต้องยังไง <laughs> ต่อ
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
อืมอืม
ใช่
ปุ่มเก่ง
ทั้งหลายต้องรีบแก้
อืม อืม
ขอบคุณครับ
ผมก็เคยพูดตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาล2 ปีที่แล้วนั่นแหละว่า
ใช่
รัฐบาลเป็นเรือเหล็ก
อ่า
อืม
แต่เป็นเรือลำเล็ก แล้วก็สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน
อืม วันนี้เกิดแล้ว
มันไม่ได้มาจากฝ่ายค้านหรอก
ค่ะ
ทีนี้รัฐบาลทำเองค่ะ
การที่จะ
อ๋อไม่เตรียมโอ้ยไม่ต้องเตรียมไม่
อ๋อมี พร้อมอยู่
มี
เกี่ยว
แล้ว
คำตอบอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ต้องเตรียม
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวไง
อืม
ไม่เกี่ยว
สิ่งที่อาจารย์ห่วงที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
สุขภาพผม
ขอบคุณค่ะอยากเก็บเงินค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่มืออาจารย์อะปัตเตอร์ตั้งสองอันสามอัน
เจาะเลือดเมื่อวาน
เลือก ขอบคุณค่ะอาจารย์รักษาสุขภาพ
ครับโอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ